Router สี่ จี plus แอล ที อี ราคา สามพัน นิด ๆ กับแบรนด์นี้เลยค่ะ Tenda ตัวนี้เป็นโมเดล สี่ จี ศูนย์ เก้า หน้าตาแบบนี้น่ารักน่ารักเลย เรามาแกะดูข้างในกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ Tenda เขาก็มีหลายโมเดลนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ที่สามารถจะใส่ซิม สี่ จี ได้ เพราะฉะนั้นฟ้าคิดว่ามันน่าจะตอบสนองการใช้งานที่สำหรับคนที่ออกไปข้างนอก ไปตั้งแคมป์หรือว่าอยากจะได้ Wi-Fi ที่ ไม่ได้เป็นพื้นที่ห่างไกลอ่ะไม่ได้มีสัญญาณนะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ใส่ซิมปุ๊บเปิดแล้วใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็นี่เลยก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้หน้าตาขาวๆอวบๆแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะ แล้วก็มีเสาให้สองเสา แบบนี้ นะคะ แล้วก็เป็นสายอะแดปเตอร์ต่อพ่วง นี่เลยนะคะ แล้วก็นี่มีสายแลนมาให้ด้วย มาดู body กันใกล้ๆนะคะ ตัวหน้าตาก็จะประมาณนี้นะขาวๆอวบๆนะคะ ด้านบนจะเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ พื้นผิวตรงส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบด้านๆแบบนี้นะคะ มีไฟแสดงสถานะแล้วก็ไฟสัญญาณซิมที่เราใส่ไปนะคะ โลโก้ Tenda ตรงนี้ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเสาสัญญาณสองเสานะคะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาปรับระดับก็ได้นะคะ นี่เป็นช่องเออเป็นปุ่ม power นะคะ ช่องเสียบอะแดปเตอร์ ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะคะ แล้วก็ปุ่ม restart เป็นปุ่มเดียวกันนะคะ มีสายหนึ่งแลนหนึ่ง แวนค่ะ มาดูด้านล่างของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมเป็นแบบมินิซิมนะคะ แล้วก็ label ของ Tenda แล้วก็ช่องระบายอากาศด้านบน แล้วก็ด้านข้างสองข้างแบบนี้ค่ะ เราดูดีไซน์ภายนอกของ Tenda สี่ จี ศูนย์ เก้า ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เจ็ด ข้อเด่นของตัวนี้กันค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะก็รองรับ สี่ จี plus แอล ที อี นะคะ รองรับมาตรฐาน แคท หก และ สอง ซี เอ ค่ะ ซึ่งความเร็วดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็น สามร้อย เมกนะคะ ส่วนความเร็วในการอัปโหลดจะเป็น ห้าสิบ เมก และตัวนี้นะคะก็ยังรองรับซิมการ์ดทุกเครือข่ายในไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที โอ ที เอ เอส True ดี แท็ก หรือว่า แคท ค่ะ ข้อสองนะคะ ความเร็วของ Wi-Fi ในการรับส่งข้อมูลสำหรับคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec ซึ่ง สอง อันนี้รวมกันได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก็อยู่ที่ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ ซึ่ง สอง ตัวนี้นะคะก็เป็น Unity สัญญาณ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ คือใช้ชื่อเดียวกัน โดยที่ Router เนี่ยจะเลือกความเร็วที่เหมาะสมสูงสุดให้กับอุปกรณ์นั้นๆ ข้อ สาม นะคะ อย่างที่บอกไปมีทางกิกะบิต WAN แล้วก็ LAN นะคะ ซึ่งตัว WAN เนี่ยเราก็สามารถใช้งานเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นไฟเบอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านพื้นฐานแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ความเร็วของเขาเนี่ยก็ชนกิกะบิตแน่นอนค่ะ ส่วนตัวที่เป็น LAN เนี่ยเราก็สามารถต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆ ว่าจะเป็น เอ็น เอ เอส หรือว่ากล้องวงจรปิดของบ้านหรืออุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ได้ค่ะ ข้อ สี่ นะคะ มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Beamforming นะคะ และ เอ็ม ยู MIMO นะ ตัว Beamforming เนี่ยก็ทำให้การบีมสัญญาณไปหาลูกข่ายได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ ส่วนตัว เอ็ม ยู MIMO นะคะ ก็ใช้ในการจัดการลูกข่ายที่เข้ามาพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้การใช้งานในครั้งนั้นๆเนี่ยไหลลื่นค่ะ ข้อ ห้า นะคะ Tenda สี่ จี ศูนย์ เก้า ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับอุปกรณ์ได้มากถึง หกสิบสี่ ตัวนะคะ ซึ่งในการใช้งานอ่ะบางทีเราอาจจะไปใช้งานกับพวกที่เป็นเอ่อ ไอ โอ ที นะคะ หรือ Internet of Things ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟสัญญาณไฟต่างๆ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เป็นกล้อง ไอ พี Camera ค่ะ สำหรับข้อ หก นะคะ Tenda เขาบอกว่าเครื่องนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เสียบปลั๊ก กดปุ่ม แล้วก็ใส่ซิมการ์ด ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนข้อ เจ็ด นะคะ Tenda บอกตัวนี้นะคะ สามารถจัดการผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าหน้าเว็บเบราว์เซอร์ได้ค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ข้างๆกล่องแบบนี้นะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์ของเรานะคะ สแกนเข้าไปแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทาง Google แล้วก็ Apple Store ค่ะ ราย เจ็ด ข้อเด่นมาขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาดูผล test กันหน่อยดีกว่าค่ะ ผลการทดสอบออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กดาวน์โหลดอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า อัปโหลดอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า ส่วนตัวที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ ก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ หกสิบแปดจุดหนึ่ง อัปโหลดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด ค่าออกมาน่าสนใจมากๆเลยล่ะ มาสรุปกันหน่อยนะคะสำหรับ Tenda สี่ จี ศูนย์ เก้า เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Dual Band Wi-Fi ตัวนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปมันใช้งานง่าย สะดวกกระจายสัญญาณได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการใช้งานนอกสถานที่ตัวนี้ก็ทำได้ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อยู่หอนะคะ ไม่อยากจะใช้ Wi-Fi ที่หอพักนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวกระจายสัญญาณเพิ่มให้นะคะ การไปออกแคมปิ้งหรือว่า บ้านใครที่ไม่ได้อินเทอร์เน็ตพื้นฐานเนี่ยยังเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็ใช้สัญญาณจากซิม สี่ จี ที่อยู่ในเครื่องของคุณได้ค่ะ ซึ่งตัวความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ใช้ได้นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เลือกนะคะ หรือก็ความเร็วหรือความแรงจากเครือข่ายผู้ให้บริการนั้นๆค่ะ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามพัน นิดๆ สามพันสี่ร้อยสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าครบเครื่องใช้งานง่ายน่าสนใจเลยค่ะ